สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด่นงวดนี้นะคะ เด่นงวดนี้มันให้เป็น 2 กับ 6 นะคะ 2 กับ 6 เนาะ ก็จะมี 21 62 27 69 15 78 นะคะ 78 89 70 70 นะคะ แล้วก็ 16 โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของค่ำคืนนี้นะคะ ผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษ ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะกดติดตามม่อนนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจม่อนจัดให้นะคะ และก็ช่อง YouTube ของม่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ